บ้านฮอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ไอ้น้อยเด็กคุณยาย ไว้พันหนึ่งไว้พันละเลข ว่าต้องซื้อเลขเอาไปซื้อกินด้วย บาท ซื้อเก็บไว้ ร้อยกินจะห้าสิบบาทเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ไหนเฮ็ดหยังกินเฮ็ด
แห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสด
พันได้อันพันได้พันหกมันเอาบ่
สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกควักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับเมื่อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่อง ปีกไก่โค้งไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
กวงคักกวงแน่เนาะ
เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่
เงี้ยนี่ไหม นี่แม่กวงคักกวงแน่เนาะ
สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ
กวง
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเราได้มาขายพวกน่องไก่
หน้าบ้านเป้งคักกวง
โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกควักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
ตับไต
มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาฮอดบ้านฮอดเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ
แม่นเอาไปซอยๆแล้วก็ลาบ ก้อย
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้ว ครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับ สะอาดมากกันใหม่ๆครับ
สั่งมาหลายแล้วปีกลางมันนั่น
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำ
มันสั่งมันติดก็กันแล้ว แซ่บก็กัน
มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่
มันปีกจังสั้นล่ะปีกงอดอกงอกพร้อม
โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่
อันนี้ละปีกงอพร้อม หวานนี่ก็น้ำยายดองตั้งอัน
ของเฮามากันใหม่ๆสดสด
สามสี่ไม้ผมเลยมันนั่นอยู่นั่น
สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
มาเด้อมาเด้อเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ตลาดร้อยห้าสิบ
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับ
คือว่าคนคือว่าขึ้นพันเจ็ดแล้ว
ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่
พันหกห้าสิบก็เอาหมู
เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่
อย่าลายปันไดยังลายปันได
สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้ ครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่
อันนี้เอารวมให้สามอย่างกับออมใส่กัน
ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร
ถ้าเราก็ได้ยินซื้อซอยนั่น
ต้มย่างปิ้งทอด
เออสิจอดอยู่
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อย
จอดใส่ซอยพอดี
ก็ได้ยินเสียงเพลงแล้วมาอยู่พฤหัสพุธพฤหัสนะว่าสันดอก
ครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
เออวันพุธนี่ละเก่า
ขอเชิญครับอยากได้
หันบ่
มื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่
เอารถเครื่องบอก
เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
บอกยายมึงนะแม่บอกยายมึงนะแม่นั่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เลือกคนในซอยออกมาอยู่ครับ
มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิง โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
ไก่เหนียวมาไปแบบนู้นน่ะ
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกควักมือเรียก
ไก่เหนียวบ่ได้มาไหมล่ะ
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
เอาเอาเอ็นปนน้ำบ่ จะมีอย่างเดียว
มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
สะโพกดูงามไหมสะโพก
อันนี้จะไปจังไหน
ว่ามันผู้เฒ่านั่นละ มันแกบ่ได้นั่นอันนี้ได้ขายไหนน่ะ
โลละร้อย
บ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ร้อยเดียวคุณน่ะ ไว้พันหนึ่ง พันละเลข ว่าต้องซื้อเลขเอาไปซื้อกินด้วยบาท ซื้อเก็บไว้ร้อยยี่สิบห้าสิบบาทเอาเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ไปเฮ็ดหยังกินก็เฮ็ด ราคาเท่ากัน
มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกน่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่
ย้ายไปจอดที่รถน้ำก็ได้ดอก
เครื่องในไก่สดสะอาดมากันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ
ยายกันเนี้ยหาอยู่คนกับมี ปลาอยู่ทั้งนั้นปลาอยู่ทั้งนั้นปลากับบ่เบิ่งให้เนาะ
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอด
อันมีแต่เนี่ยมันบ่มีติ
อันนี้ก็ไก่หมดเนี่ย
ยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอ
จะได้เนี่ย
บ่อันอันที่เป็นเนี่ย
เชิญครับพ่อแม่น้องครับ
เออเออคือว่าอย่างก่อน
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่
นั่นเนี่ยล้วน
บ่ที่เป็นเออเป็นแผ่นเป็นแผ่นมัน
ปีกไก่โครงไก่ เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่
อ๋อ บ่ได้บ่มีงวนนี่
เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำ
ทุกอย่างร้อยเดียวร้อยเดียวตินี่
มื้อนี้หน่วยบริการไก่ไต่ไก่เข้าไก่ตีนไก่ของสดสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร
มันมันแก่ๆแบบ แซ่บก็ได้
ต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
อ่ามัน เย็น
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่
เอาใจเนาะ แซ่บเลย
ปีกครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกควักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
พ่อค้าส้มกินตลอดนะ
มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
น้ำบ่
มาแล้วครับมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
ตู้เย็นให้จักหน่อยก่อนเด้อ
กินอะไรจ๊ะ
ไปน้องกับเขากับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่
ร้อย
โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่
ยายรวมตั้งหลายอย่าง
เครื่องในไก่ ของเฮามากันใหม่ๆ
ป้า ผู้ใดแต่งตัวให้อีหลานเนี่ย
สดสด เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อ
ค่อยน้อยดิ
โอ้หนังก็มีงามเนี่ยหนัง
ไก่ ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่
โอ้แซ่บ
สดสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหาร
หนังตัวนี้ หั่นให้เรียบร้อยมีเนื้อด้วย
ต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่
สามอย่างร้อย
หนังเอาเท่าไหร่เอาห้าสิบ
สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้
ได้เลย
ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮา
โอ้ ปลูกได้ดีนะ มะเขือนะงามงาม
ได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
มันมันทอด
พ่อแม่น้องอยากได้
แซ่บเด้ยายมันเอาไป
ยกมือโบกวักมือเรียก
หมกก็ได้เนี่ย
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ว้ายเอาไปลองยาย
ป๊าดเถอะ
รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไก่
ขอบคุณมากครับ
เครื่องในไก่
มะเขือ
มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
มะเขือเก็บจากสวนสดๆ ลูกค้าเอาให้
ไป
ขอบคุณมาก
มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ของสดๆมากันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้มาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่ ของสดๆมากกันใหม่ๆพ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างอาหารของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่
หากินง่ายพร้อมดีถ้าเอาจริง
โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่
มันมันบ่มัน มันได้หลายขาดี
เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสด
ให้กินหมูเลี้ยงกับกินอีกเนี่ย
สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ
อยู่
พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียกเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
ป้าได้หลายแล้ว
แต่ยังมาปิ้งบ่
มื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ
มาแพ้มันนี่จากน้อย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แต่มาเขาน้ำเขาเนี่ย
รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่
เอาไม่เสียไปเลยเลย ตัวนั้นตัวเต็มๆเลยนะ เออ มันก็สุดยอดอยู่ปีกลางอยู่แล้ว ไปยังหาบอกว่ามันจะไปหารับประกันไปนั่น หมานกับนั่นเนาะคือกัน
พ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเราได้เลยครับ
เป็นตาก็ได้เนาะนี่เนาะ
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่
บ่ได้แล้วยี่สิบ
ในไก่ กันแล้วครับ
เอาสะโพกแบบนี้บ่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันนี้แม่ต้มให้ลูกกินไปเลยเด้อ
มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องมาแล้วครับรถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
เราไปเราเมื่อไปซื้อๆภาษา
เออ
ปีกไก่โครงไก่
กินเขาบ่กินแล้วเนาะ
เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่
ได้ ได้แค่สมก็พอแล้ว
เครื่องในไก่สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ
เอาหนูดูเอาเนี่ย
อันนี้คืออหย่างเนี่ย
พ่อแม่น้องมีกันละไป
หนังจ้าหนัง
หนังแต่ว่ามันติดเนื้อ
น้อกับข้าวกับน้ำ
หนังติด
มันหลาย
มื้อนี้หน่วยบริการของเฮา
เนื้อ อร่อย
ได้มาขายพวกน่องไก่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไตไก่ข้าวไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่
แพง
เอานี่
ของเฮามากกันใหม่ๆสดสด สดสะอาดถูกหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก
ดูเอา
เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
เอ็นก็ร้อย เอาปนก็ได้แหละเนี่ยก็มีปนของที่ก็ได้ด้วย
อืม
ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่หน่วยบริการของเฮาได้เลยครับมื้อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ รถขายน่องไก่เนื้อไก่โตไข่เครื่องในไก่มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องกันแล้วครับ
บ่าวหนองบัวยังรอ ขอฟื้นฟู คอยรับ เครื่องไหน
มาแล้วครับมาแล้วครับ มากันใหม่ๆมาเลือกมาเบิ่งกันซะก่อนครับน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่
แล้วก็เนี่ยเศษห้าสิบบาท
ตับไก่ไตไก่เข้าไก่ตีนไก่
โอเคบอ
ของสดๆมากันใหม่ๆ
เบียร์บ่
ฮะ
พ่อแม่น้องเชิญครับ
กินไก่
เลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่าง
ยายแดงเบียร์บ่
เดี๋ยว
<laughs>
ปิ้งทอด
ขอยไปเป็นคนทำงานน่ะนะ
สุดยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่
เออ
คงมีไว้ที่บักอ้วนข่อยมันน่ะ
น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่
มันกินได้แล้วนะ
โอ
ปีกไก่โคร้งไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โต
เดี๋ยวนี้ต้องกินได้แล้ว
แต่ว่าเจ้านี่เอ็นบ่มัก
ไก่ เครื่องในไก่
ฮะ
สดสะอาดมากกัน
ตึมบ่
นี่ตื้มแล้วนี่เด้อโอ้ขอบคุณค่ะ
ใหม่ๆ อยากได้ ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยครับ
ไปอ้อมด้วยกันไปเฮ็ดด้วยกันนะไปผัดห้าสิบบาทนี่ห้าบักอ้วนข่อยขอ
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกั้บข้าวกับน้ำ
โอ
เอาบ่ปีกลางอ่ะ
ต้มย่างปิ้งทอดสุดยอดแห่งความอร่อยอร่อย
นั่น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 
เอาดูเอานี่
ครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่
เออขาต้อยนี่บ่ โอ้ย
โอ้เอาเอา
เครื่องในไก่ สดสะอาดมากกันใหม่ๆ
ตีนไก่บ่มีเด้ครับ
มีสิ
อยากได้
กินไหมบ่
ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยครับ
ขาซีมีไหม
พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเขา
ไม่ได้เอามา
เอาตาเป็นจากบ้านเนี่ย
ได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่
ถุงไง
เอาถุงน้อยอยู่นี่
รถมันรถละ
ไก่ตับ
นะแดง
ร้อย
ไก่ไตไก่เข้าไก่ตีกไก่โตไก่เครื่องในไก่
เอาเอาหาสิบเอาร้อยนึง
ของเข้ามากันใหม่ๆ
เอาแดง
สดสดสดสะอาด ครับ
ตีนใช่ปะ
อืม
มาแล้วครับ
งั้นอยากกินตีน
เอาวะ
มากันใหม่ๆ
ลูกเอาจะได้นี่
อ๋อนั่นแหละครับ
มาเลือกมาเบิ่งกันสักก่อนครับ
สั่งแน่เท่าไหร่
น่องไก่ใหม่
เดี๋ยวเป็นอย่างเอาเอาใส่แล้ว
พ่อแม่น้องเชิญครับเลือกซื้อเลือกหาไว้เฮ็ดอาหารต้มย่าง
โอ้เดี๋ยวนี้ยังไงเนี่ย
ขายดีคักดีแน่
ปิ้งทอด ยอดแห่งความอร่อยอร่อยครับขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ
เคียงใน
อันนี้คือเนี่ยอย่างนั้นแม่ตัวไหนอันนั้น
ขอเชิญครับอยากได้น่อง
นี่
เอ็น
ไก่
หนังหนังหนัง
ปีกไก่โครงไก่
มันเป็นมันเป็นหนัง
เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่
หนังแต่ว่ามันติดเนี่ยดีดีเนี่ยมันติดอะไร
เครื่องในไก่
หนูเอาอันนั้นน่ะเอ็นกระดูกอ่อนมันน่ะเอ็นอ่อนมัน
สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้
เอ็นนั่นแหละแซ่บ
อันนี้โลเท่าไหร่เดี๋ยวจะแกงเส้นไม่สุกร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเขาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้องกับข้าวกับน้ำมื้อนี้หน่วยบริการของเขาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อครับรถขายน่องในไก่
ถือก็ตลาดเด้อนั่นน่ะเห็นบ่ตลาดร้อยสี่สิบเก้า
มาหอดบ้านหอดเฮียนพ่อแม่น้องแล้วครับ
บาทกัน บาทกัน
แห่งความอร่อยอร่อยครับ ขอเชิญครับพ่อแม่น้องครับ ขอเชิญครับอยากได้น่องไก่ปีกไก่โครงไก่เนื้อไก่ตับไก่ไตไก่โตไก่
ร้อย
เครื่องในไก่
นั่นก็ร้อย
สดสะอาดมากกันใหม่ๆอยากได้ขอเชิญเรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับ พ่อแม่น้องมีกันละไปน้อกับข้าวกับน้ำเมื่อนี้หน่วยบริการของเฮาได้มาขายพวกน่องไก่เนื้อไก่ปีกไก่โครงไก่ตับไก่ไส้ไก่เข้าไก่ตีนไก่โตไก่เครื่องในไก่ของเฮามากกันใหม่ๆสดสดสดสะอาดหลักอนามัยครับ พ่อแม่น้องอยากได้ยกมือโบกวักมือเรียก เรียกรถหน่วยบริการของเฮาได้เลยครับเมื่อนี้ขายกันในราคาบ่แพงครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ รถขายน่องไก่